มาดูชีวิตวันหนึ่งในสวนของเราค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปดูว่าทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บไอ้นี่นะคะ ฝรั่งขี้นก ทุกคนเห็นไหมคะ สุกละ ฝรั่งขี้นกค่ะ วันนี้ก็เข้าสวนมานะคะ สวนของเราก็จะเป็นดินดานนะคะ ดินดาน ลักษณะเป็นดินดานครึ่งสวนนะคะ แล้วก็อีกครึ่งสวนก็จะเป็นดินทรายค่ะ ดินดานเนี่ยเวลาไม่มีน้ำเนี่ยเขาจะแข็งมากขุดไม่เข้าเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดหน้าฝนน้ำชุ่มๆก็จะเละๆหน่อยนะคะ ลักษณะของดินดานจะแข็งมาก เนี่ยค่ะทุกคน ฝรั่งขี้นกค่ะ วันนี้จะพามาเก็บเลมอนนะคะ สุกแล้วเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปด้วยนะคะเสร็จแล้วเราไปเก็บหน่อไม้กันค่ะทุกคน วันนี้หน่อไม้ออกเยอะเลยค่ะ ได้ไปหลายหน่อเลยค่ะ หน่อไม้หน่อออกอวบๆเลยค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนะคะ เอาไปต้มจืดได้นะคะ แกงได้ แกงเปิดนะคะ หมกหน่อไม้ได้นะคะ เอาไปทำหน่อไม้ดองนะคะ เก็บไว้ได้กินได้นานๆค่ะทำได้หลายเมนูเลยนะคะ หน่อไม้ วันนี้ก็ได้ไปหลายหน่อนะคะ ยอดหน่ออบอวบ อันนี้หน่อไม้ไผ่หวานค่ะ นะคะ ชีวิตวันหนึ่งก็แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียว ถ้าอยู่ในสวนก็ใช้เวลาแป๊บเดียว แป๊บเดียวมืดค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเลี้ยงไก่กันค่ะวันนี้ แหนแดงของเราก็ตายไปเยอะเลยค่ะวันนี้ มีผู้รู้บอกว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำไม่สะอาดนะคะ อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันมีใบไม้ร่วงลงไปในน้ำอะค่ะ สังเกตดูน้ำดำๆ เสร็จแล้วเรามาปอกขนุนกินกันค่ะทุกคน ขนุนสุกแล้วนะคะ ที่เก็บมาอาทิตย์ที่แล้ว
อ่ะกดเท้ากดแล้วให้มันแกะยังไง
นะคะ เนื้อหนาๆเลยค่ะ หวานๆ ฉ่ำๆค่ะทุกคน
กดเท้าก่อน
ขนุนหวานมากเลยค่ะ
อยากให้กัน